สวัสดีครับ มาจริงๆครับเอครับ
โจ้ครับร้องครับร้องนำครับ
ค่ะ
ครับบอสตีกลองฮะ
ครับเอนะครับครับนอครับมาด้วยครับ
พี่เอร้องให้ฟังเลย
ยังมี ใจ วันไหนไหนก็เธอ แค่อยากรู้ ว่าเมื่อไหร เธอจะ มีสักวัน ที่มีฝัน
ช่วงสองอัลบั้มที่ผ่านมาคอนเสิร์ตที่เล่นเต็ม band เนี่ยจะไม่ค่อยมีจะหายากมากแล้วส่วนใหญ่จะ ให้เราไปเล่นจะเป็นอะคูสติกเราก็เลยทำเพลงของเรากับเพลง cover เนี่ยเป็น acoustic version เล่นไปเล่นมาชักชอบ คิดดูว่าน่าจะลองทำเป็นอัลบั้มสักชุดหนึ่งเลย
อ๋อ หลังจากสัมภาษณ์ที่นี่เสร็จต้องไปที่ไหนต่ออีกกี่จังหวัดคะเนี่ย
ไปสองจังหวัดครับอุทัยกับกรุงเทพแล้วครับ เย้
เธอใกล้เธอเธอไง น้ำเธอหายใจ
อยากฝากว่าตอนนี้พอสมีโครงการประกวดดนตรีอยู่นะครับคือร่วมกับ
ค่ะ
กอง บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแต่งตั้งการประกวดดนตรีน้องๆเนี่ยรวมวงกันมา 4-5 คนนะครับทำเพลงประเภทอะคูสติกจะมีเพลงมาครับอยู่3เพลงนะครับนี่เลือกมาแค่2แล้วก็มาเล่นเพลงดนตรีได้ใหม่เลยตามสไตล์น้องๆแต่ว่าขอให้อยู่ในลักษณะของอะคูสติก
ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะทุกคนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ